ฮาเท
อ๋ออ๋อค่ะ
จังหวัดฮาเท HATAY
เราจะต้องมีการส่งอะไรไปช่วยดูแลคนไทยในตุรกีเพิ่มเติมไหมคะท่าน
ก็ทางสถานทูตเนี่ยเราเปิดรับนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
อยู่ตลอดเวลา
ค่ะ
จำนวนบุคคลที่ได้กล่าวเมื่อกี้ก็เป็นผู้ที่แจ้งมาทางสถานทูตนั่นแหละ นะฮะ
อ๋อค่ะ
เราถึงได้รับทราบเพราะว่ามันอยู่ไกลกัน
ค่ะ
นะทางแองการามันอยู่ทางอีกด้านหนึ่งกับทางใต้
ค่ะ
ที่แถบแผ่นดินไหวก็อีกทางหนึ่ง
ค่ะ
นะแต่อย่างไรตามก็ ทางสถานทูตก็ติดตามเรื่องนี้อยู่นะและพร้อมให้ความช่วยเหลืออยู่
ที่จะส่งให้ความช่วยเหลือนี่คือเราจะรอให้ทางตุรกีแจ้งมาก่อนใช่ไหมคะ
ทุกฝ่าย แต่จริงๆแล้วติดต่ออยู่แล้ว
อ๋อติดต่ออยู่
นะฮะติดต่ออยู่แล้วแต่ว่าต้องการ specific ว่าจะเอาแบบไหน นะฮะคือพร้อมจะช่วยในหลายรูปแบบ
อ๋อ อ๋อ
ด้วยกัน
ตอนนี้ก็ให้สถานทูตเราที่นู่นเป็น center ในการให้คนไทยมาประสานแล้วก็ติดต่อใช่ไหมคะถ้าเกิด
ในกรณีที่มีความเดือดร้อนนะฮะแต่ในกรณีที่ช่วยเหลือเนี่ยเราติดต่อทั้งสองทางคือทางแองการากับทางกรุงเทพเนี่ย
ค่ะ
เพราะทูตเขามีความคล่องตัวที่จะดำเนินการได้ไว นะฮะ
เห็นทางปภเขาเตรียมทีมค้นหา standby ไว้นี่คือเราจะส่งไปเลยไหมคะหรือจะรอให้ทางตุรกีเขาร้องขอทีมจากเราก่อน
คือเราพร้อมนะฮะแต่ว่าอยู่ที่ว่าเพราะ <coughs> เรื่องของเงื่อนเวลาที่ว่าห่างมา
ค่ะ
ช่วงหนึ่งแล้วมีคนเข้าไปหลายทีมแล้ว
ค่ะ
นะฮะก็อยู่ที่ว่าเราเข้าไปแล้วเป็นประโยชน์เพียงใดนะฮะขอให้ทางตุรกีนะบอกมานะฮะเราก็พร้อมไป
อ๋อ อ๋อ
นะ
อ๋อ
ขณะนี้เป็นเช่นนั้นการติดต่อ โอเคนะครับมีอะไรไม่คงไม่มีอะไรแล้วนะฮะ
อาจารย์ครับพอดีว่าคุณหญิงฝากเรื่อง